ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธี ประกอบเครื่องครับประกอบเลื่อยวงเดือนนะครับว่าทำยังไงงั้นอย่างนั้นอย่างว่าประกอบอย่างไรนะครับนี่นะครับ โอ้ยบอกไทยกับถึงเนาะ เราใส่จาระบีหน่อยนะครับผมจาระบีเนาะครับนี่ ให้มันลื่นนะครับไม่ให้มันแห้งให้มันลื่นเฟืองมันจะไม่เสียง่ายนะครับส่วนข้าง ลูกปืนข้างหน้ามันก็เราก็ใส่จาระบีสักหน่อยนะครับผม เราใส่แล้วก็เราก็รุ่นนี้ดีนะครับมันจะมีปลอกยางกันไม่ให้ ไอ้นี่ครับเสื้อมันละลายนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูประกอบยังไงประกอบให้ดูดีต้องอย่างนี้นะครับใส่จาระบีอย่าลืมใส่จาระบีทุกครั้งนะครับ ครับว่าวไทยก็ไม่ค่อยผูกถูกนะครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบก่อนนะครับผมมาประกอบกันมาฝึกกันครับผมรื้อออกมาแล้วประกอบยังไงครับเลื่อยวงเดือน7 นิ้วครับสวยมากครับมากีตาร์ครับผม สปริงครับ สปริง ทุ่นครับทุ่น หมุนติ้วติ้วติ้วหมุนดูแล้วมันก็หมุนติ้วติ้วนะครับผมตัวนี้ครับ ใส่นี่ บังลมนี่ต้องใส่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ลมจะไม่ดูดมอเตอร์จะร้อนเร็วนะครับอันนี้เราพันเอานะครับพันเองนะครับผม ก็ไปถ่วงน้ำหนักมาเรียบร้อยนะครับนี่ถ่วงน้ำหนักครับส่วนปลั๊กข้าวต้มก็พันเรียบร้อยแต่เราจะประกอบให้ดูนะครับหรืออยากจะดูตอนพันก็ได้นะครับอ๋อตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับต้องใส่เข้าไปก่อน เป็น ยางนะครับเป็นยางกันกระแทก เป็นยางไอ้หนุนนะครับหนุนลูกปืนไว้ โอ้ยอ๋อเราใส่ตรงนี้ก็ได้นี่ไม่เป็นไรเนาะ เราใส่ยางเราใส่ตรงนี้ก็ได้ โอเคนะครับแค่นี้แหละครับก็ไขน็อตได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็หมุนดูครับหมุนได้ไหม โอ้หมุนคล่องนะครับ หมุนคล่องดีครับผมใส่ถ่านครับตอนนี้ หมุนให้ตึงนะครับอย่าแน่นมากนะครับมันถอดยากนะครับมันไม่หลุดหรอกครับ ครับแค่นี้เราก็ได้แล้วครับ แค่นี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยตั้งครับตั้งดู รุ่นนี้รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ กด ยังไงละน้อยหน่อย ล็อก โอ้ล็อก ยังไงน้อยเนาะ ขอล็อกอย่างนี้เนาะมันจะแน่นเนาะล็อกลงไปอย่างนี้ ปึ๊บล็อกอย่างนี้ไปอย่างนี้ล็อกอย่างนี้นะครับ โอ้ว่าวไทยก็ไม่ค่อยจะถูกเนาะ เอียงได้นะครับโอ้น็อตหายไปไหนเนาะ น็อตตรงนี้นะครับ ตั้งระดับเอียงได้นะครับผมแต่ว่าเราจะประกอบให้ดูแค่นี้เอง ว่ามันเราจะลองไฟดูว่ามันจะติดไหมครับผมเดี๋ยวนะครับเอาสายไฟมาก่อนครับ โอ้ ไม่รู้ว่าใครส่งมาให้มั่งเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ครับผมเราก็ได้ปลั๊กไฟแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ กดลองดูนะครับ โอ้ไม่ติด โอ้ย ทำไมไม่ติดเนาะ ไม่ติดนะไม่ติดนะแก้ไขก่อนนะครับผมโอ้ติดแล้วครับติดแล้วครับปลั๊กไม่แน่นครับปลั๊กไม่แน่น นะครับ โอ้โห แรงดีจริงๆครับ ไฟไม่แลบเลยครับผม นี่คือการประกอบเครื่องพันทุ่นพันฟีนนะครับผม เดี๋ยวเราจะตัดไม้ให้ดูสักหน่อยนะครับว่ามันจะเข้าไหมครับผม ครับไม้นี้ก็สวยดีนะครับเราจะตัด ออกนิดเดียวนะครับเสียดายไม้นะครับผม ตัดตรงไหนดีล่ะ โอ้ยเนาะเดี๋ยวก่อนนะครับ เราจะตัดดูนะครับว่า มันจะเข้าดีไหมครับเลื่อย ครับพันทุ่นพันฟีน แล้วก็ประกอบให้ดูนะครับผม ครับ อ้าวขาดไปแล้วครับ โอ้โหตัดเยอะไปหน่อย ครับ แล้วเราก็วางได้เลยครับเพราะว่ามันมี ที่บังนะครับ เรา เลื่อยได้เลยครับเลื่อย แล้วก็วางได้เลยครับ แค่นี้นะครับ การประกอบเลื่อยหรือว่าซ่อมเลื่อยก็ไม่ยากนะครับผม ใครถูกอกถูกใจอยากจะฝึกอยากจะซ่อมก็ลองเข้าไปดูเข้าไปชมในช่อง อีสานพาซ่อมมนต์แสนแก่นสอน เด้อครับเด้อเว้าไทยกับบ่ใครถึกครับผม ถึกอกถึกใจก็กดไลค์กดถึกใจให้นำแน่เด้อครับขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ